โอเคครับผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่ผมปังปอนของช่อง LUFFY Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผมก็ มีกิจกรรมนะครับผมที่อัปเดตมานานแล้วแหละแต่เพิ่งจะเพิ่งจะได้มารีวิวเนาะ เนี่ยฮะเป็นกิจกรรมเดี๋ยวนะ เนี่ยเลยเป็นกิจกรรมตำนานอสรพิษนะครับเรียกว่ามีไอวอลนะครับแล้วก็มีท่าเต้นรถเนาะเรียกว่าเป็นกิจกรรมของคอฟล่านะทุกคน โอเคเป็นไอวอลงูนี่นะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันว่า เราจะเกลือหรือเปล่านะครับเห็นหลายๆช่องเขาเกลือมากเลยนะผมก็ เสียวเหมือนกันว่าผมจะไม่ได้นะทุกคน นี่ฮะก็อยู่ในหน้าตากิจกรรมแล้วดิเดี๋ยวพี่ให้ดูประวัติเลยว่าพี่ยังไม่ได้เล่นเลยนะครับผมแล้วก็พี่มีเพชรอยู่ สามพันเก้าร้อยยี่สิบแปด เพชรนะครับ เดี๋ยวเราปิดแอนิเมชันไว้ก่อนเลยฮะเสียเวลาจริง ก็ ง่ายๆเลยผมมีงบอยู่ สองพัน เพชรเพราะซึ่งพรุ่งนี้ผมจะมารีวิวอีกหนึ่งกิจกรรมให้คนดูนะครับผมซึ่งผมจะเหลือเพชรไว้เนาะเพราะช่วงนี้ผมก็ซับจางนะครับตรงๆเลยฮะซับจางจริงทุกคนเกลือมากเลยแต่ละกิจกรรม มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยฮะ เอาจริงพี่จะไม่กดพิเศษหนึ่งครั้งเพราะทุกคนคงดูรีวิวทุกช่องมาแล้วพิเศษนี่ไม่ได้อะไรเลยไม่ได้อะไรเลยสักอย่างเดียวเอาจริงเดี๋ยวเราจะมา soft ๆแล้วกันกับหนึ่งครั้งเนาะ เนี่ยเรามาจะ soft ๆกับหนึ่งครั้งแล้วกันสักสามทีอะกดหนึ่งครั้งสามทีแล้วกันดูนะทุกคนนะมันจะได้ไหม มา หนึ่งครั้งสามทีนะ โอเคเนี่ยอ่าตาล่า ให้ตายเถอะช่องไหนก็ได้แต่ตาล่าเนี่ยอืมกล่องสุ่มปืน คือพี่มีหมดแล้วอ่ะไอ้กล่องสุ่มปืนที่ว่าเนี่ยอืม อ่าโอเค จะเอาอะไรมานักหนาเนี่ย อืมโอเคเดี๋ยวเรามากดอ่าสิบครั้งเลยทุกคนเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะโอเคปะ อ่าได้เปล่า โอ้โหโคตรเกลือเลยดูตาล่าเอามาอะไรเยอะแยะเนี่ยโอ้โห มาทุกคนสิบครั้ง นี่โอ้โห เอาเก้าสิบเก้าเพชรมาหน่อยก็ได้จะจะได้ไม่รู้สึกว่ามันเปลืองอะนะ เนี่ยฮะแล้วก็มีรางวัลด้านขวามือบนนะครับก็ จะมีเล่นยี่เอ่อเล่นสิบครั้งก็จะได้เป็นตั๋วไดมอนด์เนาะแล้วก็ยี่สิบครั้งก็ได้เป็นภาพแบนเนอร์นะฮะแล้วก็สี่สิบครั้งก็ได้เป็นกล่องศพนั่นเองนะครับกล่องศพ คับล่านั่นเองนะครับผมมาเรามาเล่นกันต่อเลยฮะดูว่างบ สองพัน เราจะได้หรือเปล่านะครับผม มา เฮ้ยได้กระเป๋าโอ้โหแน่นอนว่าทุกช่องเขาก็ได้กระเป๋ากันเป็นเป็นเบื่อ ที่เรียกได้ว่าแจกได้เลยอะทุกคน อืม มันจะได้ไหมเนี่ยไอวงไอวออะไรอย่างเงี้ยโอ้โหตาล่า โอ้โหโหเดี๋ยว <laughs> มันจะเขียวกันเกินไปละ เขียวเกินไปละเนี่ยโอ้บ้าเอ้ย อะไรกันครับเนี่ย โอ้โหไม่ได้เลยอะดูดิ กระเป๋าไปอีกแล้ว อ่ะกดพิเศษอีกครั้งหนึ่งอะพิเศษ พิเศษแล้วเหรอเนี่ยไม่ไม่ไม่เราจะไม่หลงกล จี เอ็ม นะ จี เอ็ม เอาพิเศษมาแบบเพิ่มเรทแบบโง่ๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยได้หรอก กดสิบครั้งนี่ก็ง่ายกว่าเยอะเลย โอ้โห เอาเก้าสิบเก้าเพชรมาหน่อยก็ได้หรือไม่ก็เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรอะไรอย่างเงี้ยนะ กระเป๋าอีกแล้วโอ้ เฮ้ยเก้าสิบเก้าเพชรเออ ถ้าเป็นอย่างนี้ทุกรอบมันก็ดีนะทุกคน โอ้กล่องสุ่มปืนเอามาทำไมอ่ะมีหมดแล้ว บ้าเอ้ย มันจะเกินไปแล้วนะ นี่เราจะหมดแล้วนะเนี่ยเพชรที่เราแบบดองไว้เออ เอออะไรกันครับพี่อ่ะ เฮ้ยได้ท่ารถ อ้าว เหลือแต่ไอวอเฉยเลย ได้ท่ารถแล้วนะทุกคนนะ เนี่ย เหลือแค่ไอวอเรายังไม่ได้เราได้ท่ารถมาแล้วเดี๋ยวกดรับนี่ก่อน มาทุกคน มาหน่อยไอวอต้องมาแล้วหรือเปล่าอุ้ยเก้าสิบเพชรเก้าสิบเก้าเพชรสองอันรอบนี้เหมือนฟรีเหมือนฟรีนะรอบเนี้ย เฮ้ยไอวอต้องมาแล้วแหละโอ้กระเป๋ามึงไม่ต้องมาก็ได้กูไม่เอาตายเถอะ มา ไอวอ โอ้โหอะไรครับเนี่ย รวยตาล่าหรือเปล่าเนี่ยดูดิโอ้โหตาล่าล้วนๆเลย ตาย มา โอ้โห มันจะได้ไหมทุกคนไอ้วอดูดิหมดไปเท่าไหร่แล้วเหลืออยู่พันหกแล้วอ่ะ งั้นเดี๋ยวเราเล่นเหลือพันสักประมาณพันสองแล้วกันทุกคนนะ ต้องดองเพชรไว้ด้วยอะไรครับเนี่ย โอ้โหเกิน เฮ้ยไม่ได้เลยอ่ะ เกินอ่ะรอบสุดท้าย อ๋อ กระเป๋าอีกละโอ้ ตายเถอะ นี่มันจะเกลือขนาดนี้ทุกคน เกลือเกินนะบางที เกลือเกิน โอเคทุกคนเดี๋ยวพี่ว่าพันสองร้อยเพชรนี่ พี่สงสัยพี่ต้องเปิดต่อว่ะมันคาใจว่ะทุกคน มันคาใจจริงๆมาอะไรครับเนี่ยโอ้โหตาลงตาล่าบ้าเอ้ย มันจะเกินไปแล้วนะ ไหนกดหนึ่งครั้งยี่สิบเพชรอ่ะ อีกรอบ อ๋อ อ่ากลิ่นความเกลือมันแรงเหลือเกิน มันจะได้ไหมเนี่ย โอ้โห ได้แต่อะไรก็ไม่รู้ ไม่เอาได้ไหมเนี่ย เพชรจะหมดแล้วนะ โอ้โหอะไรกันครับเนี่ย เดี๋ยวเราลองเปิดแอนิเมชันนะทุกคนนะมาสิบครั้งอ่ะดูมันหมุนมันดูมันหมุนบ้างดูมันหมุนบ้างอ่ะดีดีดีตาล่าดี ดี ดี แม่งไงโอ้โหตาล่า โอ้โหตาล่าเอาอะไรนักหนาเนี่ยตาล่าเนี่ยโอ้โห โอ้โหขึ้นไปข้างบนหน่อยนิดเดียวเองโอ้โห เฮ้ยฮัลโหลโอ้โอ้โหอะไรครับเนี่ยตาล่าล้วนๆได้ไหมเนี่ยไปต่อต้องได้แหละ ไม่นะเพชรจะหมดแล้ว ไอวอดิเฮ้ย เฮ้ยไอวอ โอ้ ให้ตายทำไมช่องอื่นเขาได้ไอวอง่ายจังเลยเราเราได้ยากจังวะไอวอเนี่ยอยากรู้ เฮ้ย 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 โอ้โหไม่ได้เลยโอ้เหลือสี่ร้อยเพชรโอ้ยตายแล้ว อย่างเงี้ยไม่ได้นะอย่างเงี้ย โอ้โหเอาอันนี้ไปแลกได้ไหมเอาไปย่อยได้ไหม <laughs> ไอ้พวกเนี้ยบ้าไอ้ มา โอ้ขอเถอะจี วิตานี้ได้เพชรนะนี่ดูทรง เพชรลดไม่เยอะเลย น่าจะได้ก็เก้าเพชรอะทุกคนนะ ถ้ามันได้ทุกรอบอะมันจะดีอยู่นะแต่มันไม่ได้ทุกรอบอะดิเพชร มาหน่อยดีไอวอเออนั่นไงได้เก้าเก้าเพชรจริงด้วย เฮ้ยไอวอ อย่างอื่นไม่เอาแล้วโอ้ไม่เอาแล้ว ปืนมีหมดแล้วโอ้ เฮ้ย เฮ้ยเอาอะไรนักหนานี่ตาล่าอะไรเนี่ยโอ้ไม่เอา จะเอาไอวอ เฮ้ย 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 อะไรครับเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหมันก็เฉียดนิดเดียวเองอ่ะเอ้ยไอวอได้แล้ว เฮ้ย ได้แล้วทุกคนเมื่อกี้เห็นไหมตาไม่ได้ฝาดใช่ปะ เฮ้ยในที่สุดเราก็ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ ดวงดีแบบท้าย <laughs> ดวงดีแบบท้ายตอนเพชรจะหมดอ่ะ เก้าเก้าได้เลยไหม นี่เอาได้ไอวอมาแล้วทุกคนโอ้ย <laughs> โอ้ย เจ็บเจ็บ ดูนะทุกคนนะ โอ้โห airdrop นะดูตั๋วปืนตาลงตาล่าอะไรอย่างเงี้ย เยอะชิบหายเลย <laughs> พี่หมดไปประมาณ สามพันเจ็ดร้อย เพชรนะครับผม เรียกได้ว่าได้ทั้งท่ารถแล้วก็ได้ไอวอลมาแล้วนะครับผมก็ สำหรับพี่ว่าพี่มันก็เกลืออยู่นะบางช่องก็แบบไม่เกลือขนาดเนี้ยนะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าไอวอลมันจะเป็นยังไงแล้วก็ท่าเต้นมันจะหล่อเท่แค่ไหนนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของอ่ากระเป๋าเนาะ อ่าไหนกระเป๋านี่เป็นกระเป๋า Cobra bag นะครับผม เนี่ยทุกคนก็น่าจะเห็นกันเพราะว่า ช่องอื่นก็น่าจะรีวิวกันหมดแล้วเนาะ โอเค มาดูในส่วนของกล่องดวงใจเนาะ กล่องดวงใจคอปรานี่ฮะแบบว่าเฟี้ยวไปเลยทุกคน มันเหมือนกันปะ มันเหมือนกันไหมไม่เหมือนหรอกอันนี้น่าจะ เป็นแบบใหม่นะ แล้วก็ภาพพื้นหลังนะครับมีแบบแสงนี้ด้วยนะทุกคนแบบอย่างเฟี้ยวทุกคน โคตรเท่โคตรหล่อบอกเลยสวมใส่เลยฮะ โอเคก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของไอวอลกันบ้างครับ ได้ข่าวว่าไอวอลรอบนี้มันใหญ่นะ ดูจากรีวิวหลายๆช่องบอกว่ามันใหญ่ขึ้นใช่ไหมทุกคน หรือเปล่าพี่ก็ไม่แน่ใจ อ่ามันก็ดูใหญ่ขึ้นนะช่วงแบบ ในข้างๆเนาะข้างๆไอวอลเห็นไหมมันดูแบบใหญ่อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยนะหล่อเท่เลยทุกคน โอเคก็สวมใส่ไปฮะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของท่าเต้นกันเลยครับ เนี่ยฮะก็เป็นส่วนของท่าเต้นนะครับ The Biker นะครับเงี้ยน เนี่ย โคตรเท่ มาต้องเอาเข้าละมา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 
ซ้ายมา ซ้ายพี่ขับมาแล้ว เฮ้ยจะเดินจะเดินจะเดินพี่บอลซ้ายบอลซ้ายซ้ายเนินครับ
โอเค ดาวครับ ซ้ายดาวซ้ายดาว ซ้ำให้หน่อย
อยู่ อยู่โกดังอะไร
ซ้ายก็น่าจะเล่นสไนนะดูทรงแล้วมันยิงพี่เจ็บมากเลย ฮะ คิดจะดวลโคโน่เลย ไปเจอแล้ว อืม
เดินเดินซ้ายซ้ายซ้ายจะเดินมาซ้ายซ้าย
โอ้อะไรของกูเนี่ยยิงไม่โดนเลย มันอยู่โกดังสองอ่ะสองสองตัว
จะเดิน
ยังไม่ตายเหรอตายยัง เอาเอากูตกล่องได้ไงเนี่ย โอ้โนรัสพี่ว่ะโนรัสพี่ว่ะเฮ้ย
ไม่ว่า
โอ้ย เขา
เดินจะเดินจะเดินจะเดิน
แล้วตรงไหนตรงไหน
อยู่อยู่ข้างบ้านอยู่ข้างบ้าน
เอา
เอา
แตกครับแตก เอาตายหมดอีกแล้ว โอ้ยท่านท่านท่านก็อยู่เป็นเพื่อนผมหน่อย เพื่อนแตกอีกละ เหลือใครเนี่ย โอ้โหดีละดีละถ้าถ้าเหลือไอ้ถ้าเหลือไอ้โน่นี่พี่บอกพี่หวั่นเลยนะ
เอา
พี่ต้องหามุมเล่นนะเพราะว่าวิ่งสวนๆเข้าไปมันเปิดโคโน่นี่พี่ยับเลยนะ กับระเบิด
เย็นเย็นเย็น
กับระเบิดด้วยเหรอ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
จะมาตู้ม
เห็นแล้วเห็นแล้ว หัวแตก แอคหน่อยละกัน งั้น เออ มา หัวแตกคาบ้าน แอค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  นี่ เอ็น ไอสัตว์แม่งปัญญาอ่อนละเดี๋ยว
นั่นไงวะ
เดี๋ยวเพิ่งฆ่ากันหมดก่อนเด้อ เฮ้ยได้ไงเนี่ยเอ้ากูลงมาข้างล่างเฮ้ยเดี๋ยว ดาวครับหนึ่ง น่าจะหนีกันไปหมดแล้ว อู้หูใจเย็นใจเย็นใจเย็นฮัลโหลใจเย็น แม่ เฮ้ย เฮ้ย หาแล้วมันมันลุกมันลุกมันลุก ไอ้นี่มันมาไอ้นี่มันมา
เล่นแล้ว เกาะเกือบแตก
โอ้ ตีนี้ตึงนะเนี่ยตีนี้ตึงนะเนี่ยยิงเพื่อนมันล้มทีเดียวมันเล่นเรายับเลย เจอเจอแล้วเจอแล้ว โอ้ โห โอ้ยนี่ยิงเจ็บจังวะ
ว่าเป็นไง
ตัว
ใช่ ไอ้นี่ไอ้นี่เล่นช่ำไอ้เล่นช่ำจัดเลยดูมันเล็งนี่อัดตัวเหรอวะนี่ปืนอะไรเนี่ยอัดตัวเจ็บชิบหาย เสาไฟฟ้าตัวนึง
เป็นไง
อุ้ย คมคมคมไอ้พวกนี้คม
ที่นี่เป็นไง
คมเหี้ยเลย เฮ้ย โอ้โห
เฮ้ยความ
มันเจาะไอ้วอลแบบ
เกินเล่นตัวหมอเกินเล่นเกินเล่นตัวหมอเล่นอะไรหมด
ใช่โอ้โหว่าละไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้ ปาดไอ้นี่คมจัด ทีนี้คมมาก โอ้ทีนี้คมคมจริงโอ้สิบคิวเนี่ย ไอ้นี่ที่ยิงคมๆเนี่ยแม่งสิบคิวอ่ะเอาโคตรเท่โคตรหล่อเลยบอกเลยทุกคนเนี่ยเฟี้ยวมาก โอเคทุกคนก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับผมพรุ่งนี้ก็ น่าจะได้รีวิวอีกหนึ่งกิจกรรมนะเรียกได้ว่าเป็นกิจกรรม ร้านค้าอะไรสักอย่างนี่แหละ จี เอ็ม บอกเป็นร้านค้าลด ลดราคาอะไรเนี่ย พอเราซื้อเยอะยิ่งยิ่งเราซื้อเยอะก็จะยิ่งลดราคาแล้วก็รู้สึกเหมือนจะมีมอเตอร์ไซค์คอฟล่าด้วยนะครับ เรียกว่าเป็นโมเดลมอเตอร์ไซค์แบบใหม่ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่พรุ่งนี้แล้วกันทุกคน เดี๋ยวพี่รีวิวกิจกรรมแน่นอนครับ เดี๋ยววันนี้ก็ต้องจากลาไปแล้วนะครับ ก็สวัสดีลาตรีสวัสดิ์ทุกคนครับ บ๊ายบาย ไป